รายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ หรืออ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดหน้าหนึ่งนะครับ วันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 ครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีเลย เอาจาก พาดหัวข่าวใหญ่แล้วกันนะครับ ปีหน้าค่าแรง 400 ทันทีอุ๊งอิ๊งอีก อิงรุกอีก ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับ โหมกระเป๋าดิจิตอลยันไม่มีรีดภาษีก้าวไกลชะพีรพันธ์ กกต.สรุป 2 ล้านใช้สิทธิ์ล่วงหน้า อิงลั่นถ้า เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลปีหน้าปรับค่าแรงทันทีเป็น 400 บาท ไล่มาจากด้านบนนะครับ ภาคธุรกิจหนุนโพล2สื่อมติชนเดลินิว ยอดเข้าโหวตคึกคักพุ่งพรวด หลังไหลโพลโหวตโพล2สื่อใหญ่มติชนเดลินิวเลือกตั้ง66เผยตัวเลขอัตราการเข้าถึงการโปรโมทวิธีทำโพลหรือยอดริชนะครับ ทำใจแล้วใบเตย สุธีวรรณกุลชรและดีเจแมนพัชรพล มินทชิน2สามีภรรยาร่ำไห้เปิดใจ เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ช่อง 8 กรณีพนักงานอัยการนัดฟังคำ สั่งคดี ร่วมกับ อีก 8 ผู้ต้องหาในข้อหาฉ้อโกงและฟอกเงินแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ในวันที่ 10 วันนี้นะครับ โดยทั้งคู่ระบุทำใจไว้แล้ว ดีแจแมนใบเตยระทึกอัยการนัดชี้ ลุ้นวันนี้สั่งฟ้องหรือไม่ปาดน้ำตาแถลงเปิดใจแจ้งข้อมูลทางการเงิน ถ้ารอดคดีเอาคืนแน่ดีแจแมนใบเตยรับให้เปิดใจถูกแจ้งข้อหาคดี แชร์ลูกโซ่ Forex 3D ลุ้นอัยการสั่งคดีวันนี้เผยมีคน ให้เตรียมหลักทรัพย์ ไหม้หลังคาเจ้าที่ดับเพลิงช่วยกันดับไฟที่โหม ไหม้หลังคารถประจำทางรถไฟฟ้าของขสมก.หลังแบตเตอรี่กระแทกกับคานสะพานลอย โชคดีไม่มีผู้โดยสารบริเวณ ใต้สะพานลอยแยกประตูน้ำครับ ประชาธิปัตย์ครับ แห่ฟังแน่นนายจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าประชาธิปัตย์พร้อมแกนนำขึ้นเวทีปราศัย ช่วยหาเสียงผู้สมัครสสนครสวรรค์ทั้ง6เขตโดยมีประชาชน มารอฟังเต็มพื้นที่ บริเวณสามแยก NSC จังหวัดนครสวรรค์ครับ อันนี้ส่งรักษานะครับทีมแพทย์โรงพยาบาลน่าน ส่งตัวนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยที่ป่วยกระทันหัน ระหว่างลงพื้นที่ขึ้นเครื่องบินเจ็ตทางการแพทย์ บินเข้ากทมไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศิริราช ที่สนามบินน่านนะครับ เนติวิทย์ยันไม่ เกณฑ์ เตรียมศึกสู้คดีทบ.ขู่ ลั่นหึ่มจับข้อหาหนีทหาร พระเนติวิทย์แจงเหตุยังไม่ไปเกณฑ์ทหารระบุติดภารกิจสอบพระบาลีประโยค 1-2 วิชาไวยากรณ์ที่ยังไม่ผ่าน สาดน้ำกันแล้วนะครับ บรรยากาศวันไหลบ่อวิน จังหวัดชลบุรีนะครับที่จัดฉลองเทศกาล เป็นแห่งแรกของประเทศไทยทุกปี มีประชาชนฝ่าอากาศร้อนออกมาเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานที่ถนน หนองก้างปลาห้วยปราบจังหวัดชลบุรี อันนี้แหละเล็งเลือก66ประยุทธ์ไปต่อ2ปีครอบครัวว่ายังไงหลังเวที บุญสิริบุญเกียรตินครศรีธรรมราชเขต8ประชาธิปัตย์ ขวดทุบเมียน้ำร้อน ราดซ้ำสาวโดดจากชั้น4หนีเงื้อมือผัวโหด สาวเล่านาทีกระโดดหนีตายจากชั้น4ว่ายน้ำข้ามคลองหนีถูกผัวโหดอยู่กิน น่าเห็นใจ โอเคครับก็ขอบคุณข่าวสดนะครับและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ